สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โทษโอ้แม่ค้า แม่ค้าไม่ได้ตื่นสาย แต่ ลูกค้าประจำมาสั่งแบบกระทันหันนึกออกไหม พี่ชื่นต้องไปอีกตลาดนึง แล้วก็กลับมาเอาของเพิ่มขึ้นไปอีก ไอ้ที่ว่าพี่ชื่นจะต้องไปส่งเขาที่ว่าขับรถไป40โลเนี่ยเนาะแบบ ไปไม่ได้เลยอะ ไปไม่ทันเลยนะ แล้วก็ เนี่ยแล้วก็เพิ่งพักหายเหนื่อยแล้วก็ มาเอาของขึ้นรถไปเนี่ยก็มีจะมีเนี่ยมะพร้าว ที่เขาสั่งมะพร้าวดำเนินมะพร้าวแห้งอะไรในถุงอีกใช่ไหมสั่งขี้เหล็กแต่สำหรับกำมังเนี่ย กำมังนี้ที่ว่าพี่ชื่นว่ามะพร้าวเอ็มหน่อไม้ ที่ดองไว้3 ปีแล้วใช่ไหมกำมังเนี่ยพี่ชื่นจะให้เขาหมดเลย แต่เขาก็ถามซื้อนะถามซื้อกันว่าตอนแรกว่าบอกว่ากิโล10 บาทพี่ชื่นก็นึกไปว่าอย่าไปเอาดีกว่า แถมให้เขาดีกว่า <laughs> แล้วก็ให้หน่อไม้สดเขาไปกินอีก แล้วก็หน่อไม้เผาเหลืองๆนี่ก็ให้เขาไปกินอีก ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างใช่ไหมนี่ค่ะพี่ชื่นก็ แบบเป็นลูกค้าประจำเนาะเราได้ลูกค้าแบบนี้เราก็ดีใจอะดีใจเราได้ลูกค้าแบบนี้นะพี่ชื่นก็ ให้ดูว่าโอ้พี่ชื่นก็สายอีกแล้ววันนี้นะแต่สายแบบว่า สายแบบ คือยังไงอะสายแบบที่ว่าเราต้อง ค่ะเดี๋ยวพี่ ชื่นก็จะ ขอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว จะรีบไปส่งเขา ไปถึงนู้นก็คงบ่ายโมงนะคิดว่าบ่ายโมงแต่ก็มา <laughs> มาช้าดีกว่าไม่มาแล้วนะ ครับจึงขอบคุณครับจึงขอแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ